ขอบคุณ ว่าที่ภรรยาผมด้วยที่ช่วยต่อบทให้ทุกๆวันทุกๆคืนนะครับผม
ตอบแบบว่าเป็นผู้ชายคลั่งรักมากเลยนะคะหนุ่มหมากปริญค่ะพูดตอนขึ้นรับรางวัลดารานำชายดีเด่นจากละครเกมล่าทรชนนะคะก็มีหวานใจอย่างสาวคิมเบอร์รี่ค่ะที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จด้วยจริงๆนะคะเพราะช่วยทำหน้าที่ต่อบทให้ประโยคเดียวก็ทำเอางานประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบหก โอ้โหกลายเป็นสีชมพูหวานแหววเลยค่ะหลายคนก็แสดงความยินดีค่ะกับทั้งรางวัลที่ได้และในฐานะที่กำลังจะเป็นเจ้าบ่าวป้ายแดงด้วย ส่วนอีกคนปีนี้ที่ประจรลงเท้าเดินสายรับรางวัลเป็นว่าเล่นก็คือเนี่ยแหละค่ะหนุ่มชาคริตแย้มนามกับดาราสนับสนุนชายดีเด่นบทนี้อีกแล้วนะคะขุนช้างค่ะในเรื่องวันทอง ขณะที่ดาราสนับสนุนหญิงดีเด่นตกเป็นของเชียร์ที่คำพรนะคะจากบทนางร้ายเป็นครั้งแรกอย่างเรื่องเล่ห์ลวงค่ะ อีกคนนึงดีใจไม่แพ้กันนะคะเห็นจะเป็นพี่ออฟพงษ์พัฒน์ขึ้นรับสองรางวัลไปเลยจากมนรักน้องผักกะแยงฐานะผู้กำกับดีเด่นและก็เป็นตัวแทนของโบเมลดาที่คว้ารางวัลดารานำหญิงดีเด่นไปด้วยซึ่งละครเรื่องนี้สำหรับคุณออฟนะคะบอกว่าเกินคาดมากๆเลยเพราะเป็นเรื่องแรกที่กลับมากำกับหลังป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ ส่วนสาขาละครสร้างสรรค์สังคมดีเด่นตกเป็นของ ThaiPBS อย่างแน่นอนนะคะจากเรื่อง T-Box ค่ะชายชรากับหมาบ้านำแสดงนะคะโดยคุณจีสุดที่รักพร้อมผู้กำกับละครคุณก้าววีรดาค่ะคุณเปอร์สุวิกรมผู้จัดแล้วก็ทีมสร้างสรรค์ละคร ThaiPBS ก็ขึ้นรับรางวัลกันแบบนี้อย่างภูมิใจเลยไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ก็ T-Box เองเราภาคภูมิใจมากที่ไปกวาดมาหลายๆรางวัล แล้วก็โทรทัศน์ทองคำก็เป็นรางวัลล่าสุดที่เราได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว รางวัลเองที่ว่าในเรื่องของ ละครที่เป็น สร้างสร้างสรรค์สังคมเนี่ยนะครับ ก็เป็นจุดประสงค์ที่ทางผมเชื่อว่าทาง ThaiPBS ที่เป็นจุดตั้งต้นที่อยากจะทำสิ่งนั้นได้บรรลุเป้าหมาย เพราะว่าได้รับรางวัลทางด้านนี้ครับ
Big Idea เนี่ยอยากจะมาเป็นเรื่องของการวางแผนชีวิตของคนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราไม่อยากให้กรอบตรงนั้นเนี่ยทำให้ผลักดันคนดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นสารคดีหรือว่ามันจะน่าเบื่อไหมอะไรอย่างเงี้ยครับในฐานะของพี่ๆที่เขาคัดกราวบทมาอย่างดีแล้วเนี่ยเราก็อยากจะทำงานในฐานะของนักแสดงให้ดีที่สุดโดยการเล่าเรื่องผ่านตัวละครให้เพลิดเพลินแล้วก็สนุกที่สุดครับส่วนเรื่องของประโยชน์เนี่ยก็เป็นเรื่องของที่เราได้จากบทที่เล่ามาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันมันเป็นกำลังใจฮะ อย่างน้อย ให้ให้รู้ว่า โลกนี้ มันสามารถที่ทำงานได้ คุณเป็นสโตรก หรือเส้นเลือดในสมอง ตีบตัน หรือแตกหรืออะไรก็ตามนะ จนกระทั่งร่างกายคุณเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ นะครับ ก็ฟื้นฟูขึ้นมาทำงานได้ครับ
ชุดหุ่นยนต์
ด้านศูนย์สื่อศิลปวัฒนธรรม ThaiPBS ค่ะก็ได้รางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขารางวัลนวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ดีเด่นนะคะจากรายการ The Next คลื่นอนาคตด้วยโดยรายการนี้เราก็ย่อยงานวิจัยให้เข้าใจง่ายผ่านการบูรณาการความรู้ทางเทคโนโลยีและศิลปวัฒนธรรมนะคะเช่นจากคำถามตั้งต้นว่าสุวรรณภูมิมีอยู่จริงหรือเป็นเพียงแค่ตำนานก็นำมาสู่การหาคำตอบในตอนสุวรรณภูมิตำนานสู่อนาคตนะคะที่พาไปติดตามนักโบราณคดีและนักวิจัยที่ใช้นวัตกรรมสืบค้นหลักฐานอารยธรรมของดินแดนสุวรรณภูมิทั้งเทคโนโลยีนิวเคลียร์แบบจำลองสามมิติเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศด้วยซึ่งทำออกมาได้สนุกครบรสค่ะ หรือจะเป็นการเล่าจากเหตุการณ์ปัจจุบันอย่างช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนักนะคะเราก็นำเสนอทางออกของสถานการณ์โรคระบาดแล้วก็วัคซีนโดยนักวิจัยไทยด้วย ซึ่งรายการ The Next คลื่นอนาคตยังกลายเป็นสื่อการเรียนรู้ที่สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสอวชค่ะร่วมสนับสนุนและเผยแพร่เพื่อเปิดมุมมองการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์สู่เด็กและเยาวชนเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคนเบื้องหลังกันค่ะ
รายการ The Next คลื่นอนาคตนะคะ ผลิตโดยศูนย์สื่อศิลปวัฒนธรรม ThaiPBS ค่ะไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากสำหรับรางวัลโทรทัศน์ทองคำที่เราได้รับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ รายการนี้เราตั้งใจที่จะสื่อสารความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ โดยได้ข้อมูลมาจากนักวิจัยไทยอะนะคะ เรานำเสนอในรูปแบบบูรณาการด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ศิลปวัฒนธรรม โดยการนำเรื่องที่ยากเนี่ยมาเล่าเรื่องราวเรียบเรียงให้ดูง่ายขึ้นค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของ ThaiPBS หรือช่อง YouTube กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เชิญเลยนะครับ
นอกจากนี้ไทย พี บี เอส ยังคว้าอีกสองรางวัลในเวทีโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบหก คือรางวัลรายการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมดีเด่นจากรายการจากรักสู่เราแล้วก็รางวัลรายการข่าวกีฬาดีเด่นจาก Sunday Inspiration Sport นะคะส่วนรายการเกียรติยศคนทีวีปีนี้ตกเป็นของผู้จัดจากวิกพระรามสี่กันหมดเลยก็คือมีพี่หน่องอรุโนชาคุณยุวดีไทยฮิรันแล้วก็พี่ไก่วรายุทธด้วยนะคะ